สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะของรายการ Food Travel TV ค่ะในวันนี้ค่ะเล็กจะพาผู้ชมมาทำเมนูของบัวลอยน้ำขิงนะคะอีกหนึ่งเมนูโปรดของหลายๆท่านเลยค่ะมีวิธีการทำยังไงนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นไปดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะแบ่งเป็นทั้งหมด3ส่วนนะคะส่วนแรกเป็นส่วนของตัวไส้นะคะส่วนของน้ำขิงค่ะและส่วนของตัวแป้งนะคะ สำหรับตัวไส้นะคะเราจะมีงาดำคั่วนะคะจากนั้นก็นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะและตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ส่วนของน้ำขิงนะคะมีน้ำเปล่าน้ำตาลทรายแดงขิงแก่หั่นแว่นค่ะ และส่วนของตัวแป้งนะคะมีแป้งข้าวเหนียวน้ำเปล่าสำหรับนวดแป้งนะคะและตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมครบแล้วนะคะทีนี้ก็ย้ายมาที่กระทะทองเหลืองนะคะตั้งไฟอ่อนๆค่ะแล้วก็ใส่งาดำที่เราคั่วและบดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ จากนี้นะคะเราก็จะกวนนะคะด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยเริ่มเหนียวข้นนะคะจนสามารถที่เราจะปั้นได้นะคะเสร็จจากขั้นตอนนี้นะคะจะต้องพักในส่วนของตัวไส้ไว้ให้เย็นนะคะและเราก็จะไปทำในส่วนของตัวแป้งกันค่ะ หลังจากที่เรากวนตัวไส้นะคะประมาณ10นาทีแล้วนะคะด้วยไฟอ่อนนะคะส่วนผสมก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะค่อนข้างที่จะเหนียวแล้วก็ดูเข้มข้นมากเลยนะคะเดี๋ยวทีนี้ก็ปิดแก๊สนะคะแล้วพักตัวไส้ไว้ให้เย็นนะคะจากนั้นถึงจะนำมาปั้นได้นะคะระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทำตัวแป้งกันเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ตัวไส้เย็นนะคะตอนนี้ก็มาเตรียมในส่วนของตัวแป้งนะคะเราจะเทแป้งข้าวเหนียวนะคะลงในชามผสมแบบนี้ค่ะ และตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ คนนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะหรือคุณผู้ชมจะนำไปร่อนก็ได้นะคะได้เช่นเดียวกันวันนี้เราผสมด้วยหัวตีตะกร้อมือแบบนี้นะคะ แป้งนี้เขาจะได้มิกเข้าด้วยกันนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเติมในส่วนของน้ำเปล่านะคะค่อยๆเติมลงไปทีละน้อยนะคะระหว่างนี้ก็นวดไปด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าอัตราส่วนนะคะ ปริมาณต่างๆนะคะ รวมถึงวัตถุดิบต่างๆนะคะ คุณผู้ชมก็ไปติดตามชมได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะ มีอัตราส่วนบอกโดยละเอียดเลยนะคะ รวมถึงวิธีการชั่งตวงวัดนะคะ หรือว่าหน้าตาของวัตถุดิบต่างๆนะคะ มีเช่นเดียวกันนะคะ ละเอียดทีเดียวค่ะสำหรับในเว็บไซต์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งนะคะ ตรงนี้ให้เนื้อเนียนนะคะ รวมตัวดีซะก่อนนะคะ น่าจะใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีนะคะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ และก็พักไส้ไว้ให้เย็นนะคะ จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เริ่มในส่วนของการปั้นแป้งเลยนะคะ หยิบแป้งขึ้นมานะคะ ปั้นให้ได้ขนาดนะคะ ไม่ใหญ่ไปกว่าลูกปิงปองนะคะ หรือว่าใหญ่กว่าลูกชิ้นปิ้งสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็แผ่แป้งออกมานะคะ เป็นแผ่นแบนๆแบบนี้ค่ะ ตักไส้นะคะ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ ขนาดของไส้นะคะ ไม่เกิน 1 ช้อนชานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะห่อแป้งปิดได้ยากนะคะ ถ้าขนาดใหญ่เกินไป เก็บแป้งให้เก็บตัวไส้ให้หมดด้วยนะคะ และก็ปั้นนะคะ ให้เป็นลูกกลมๆค่ะ เราก็จะได้บัวลอยออกมา1ลูกแบบนี้นะคะ นี้คุณผู้ชมก็จะต้องเตรียมถาด1ใบ และโรยแป้งนวลไว้ด้วยนะคะ ซึ่งแป้งนวลก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็วางบัวลอยนะคะ ที่เราปั้นเสร็จแล้ววางลงไปแบบนี้นะคะ แต่เล็กจะทำแบบนี้จนหมดไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากที่เราปั้นตัวแป้งและตัวไส้เสร็จแล้วนะคะ มาดูหน้าตากันนะคะ จะออกมาเป็นลูกกลมๆขาวๆแบบนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำบัวลอยลงต้มนะคะ จากนั้นก็เตรียมในส่วนของน้ำเปล่านะคะ อันนี้จะต้องพักแป้งนะคะ หลังจากที่ต้มเสร็จนะคะ ไม่งั้นตัวแป้งเนี่ยเขาจะติดกันได้นะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่ตัวแป้งบัวลอยลงไปเลยค่ะ ระวังอย่าให้ติดกันด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไส้จะแตกนะคะ แล้ววิธีดูง่ายๆว่าสุกแล้วนะคะ ตัวแป้งก็จะลอยขึ้นมานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราใช้เวลาต้มประมาณ 5-7 นาทีนะคะ ตอนนี้แป้งบัวลอยนะคะ ก็เริ่มสุกดีแล้วค่ะ ดูได้เลยนะคะว่าแป้งเขาจะลอยหน้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี้เราก็จะช้อนนะคะ และก็นำแป้งนะคะ พักไว้ในน้ำเย็นค่ะ ทำแบบนี้แป้งจะได้ไม่ติดกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอัตราส่วนคุณผู้ชมติดตามชมได้นะคะ ในเว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ มีอัตราส่วนบอกโดยละเอียดเลยค่ะ หลังจากเสร็จในขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทำในส่วนของการทำน้ำขิงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำน้ำเปล่านะคะ มาต้มให้เดือดนะคะ ทีนี้ก็เติมในส่วนของขิงหั่นแว่นลงไปนะคะ จะต้องใช้เป็นขิงแก่เท่านั้นนะคะ จะได้รสชาติที่ดีและเข้มข้นด้วยนะคะ และตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ จากนี้ค่ะเราก็แค่เปิดไฟแรงนะคะ ต้มให้เดือดประมาณ 10 นาทีนะคะ จนได้รสชาติที่เข้มข้นของขิงนะคะ จากนี้ถึงจะไปตักเสิร์ฟพร้อมกับบัวลอยที่เราต้มสุกไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างก็ครบถ้วนดีแล้วนะคะ เราจะตักบัวลอยนะคะ 1ที่นะคะจะเสิร์ฟประมาณ 4 ลูกนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำขิงร้อนๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูของบัวลอยน้ำขิงนะคะ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่คุณผู้ชมทำทานเองได้ที่บ้านค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ